ค่ะว่าเพชรเนี่ยนะเป็นอะไรที่ควรคู่กับสาวๆอย่างเรานะคะ
ค่ะ
แต่วันนี้เนี่ยเพชรไม่ได้มาเป็นเพียงแค่เครื่องประดับเท่านั้น แต่จะมาทำให้คุณสวยขึ้นได้ยังไง วันนี้เรามีแขกรับเชิญมาพูดคุยกันค่ะ
อ้าว เป็นสาวสวยนะคะ คุณฟางพิชยาโชลิตค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะ
ะ
สวัสดีค่ะ
นั่นแน่ สวยเด้งตลอดเวลา
ผมทรงใหม่เนาะ
ทรงใหม่ค่ะ
เออ
เพราะละครเรื่องใหม่ป้าหรือไม่เกี่ยว
เปลี่ยนลุคบ้าง เอ่อเกี่ยวด้วยค่ะ
อืมเป็นสาวเปรี้ยวอย่างเงี้ยเห
ใช่ค่ะก็เลย
สาว
รอ
ใช่ค่ะ
เปรี้ยวตอนนี้ทำอะไรยังไงอยู่บ้างถ่ายละครอะไรอยู่
ตอนนี้ก็มีละครค่ะ ก็เลยถ่ายละครอยู่ด้วยอะค่ะก็ยังไม่มีงานอย่างอื่นก็คือมีแค่ละคร
ค่ะ อืม เออ แต่ว่าเปลี่ยนลุคเพื่อละครเลยใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ
เออ ลุคก็เปรี้ยวขึ้นนะคะ
แต่ไม่ว่าจะเปลี่ยนลุคยังไงน้องก็สวยเด้งเสมอ
ถูกต้อง เห็นบอกว่า เอ๊ะ เกี่ยวข้องกับเพชร เพชรกับ
เออ เกี่ยวยังไงอ่ะ
เออ ความหน้าเด้งสวยของผู้หญิงนี่เกี่ยวกันยังไง
อืมค่ะก็มันฟังว่าผู้หญิงเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือพวกครีมบำรุงใช่ไหมคะและฟางเองก็เป็นคนชอบใช้แบบว่าครีมอันนู้นอันนี้แล้วพอเหมือนกับเราได้ยินว่ามีอะไรใหม่ๆน่าสนใจแล้วก็มาลองใช้
จ้ะ อืม
แล้วตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีครีมตัวหนึ่งอะค่ะซึ่งถ้าคุณผู้หญิงได้ยินเนี่ยก็ต้องงงว่าเฮ้ยแบบเป็นไปได้ยังไงก็คือมันจะเป็นเซรั่มตัวหนึ่งอะค่ะที่มีสารสกัดที่มีส่วนผสมของเพชร
ค่ะ
เพชรจริงๆเลยอะเหรอ
นี่คือเพชรจริงๆ ใช่ค่ะเพชรจริงๆ
เพชรแหวนเพชรเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะเพชรอย่างนี้เลยเป็นเพชรบริสุทธิ์ใช่ค่ะ
เอางั้นเลยเหรอ เดี๋ยวนะแล้วมันแล้วมันจะยังไงอะคือเป็นเซรั่ม
<laughs> พี่หนุ่ยทำ ใช่ค่ะเป็นเซรั่มแล้วก็ในเซรั่มตัวนี้เนี่ยก็จะมีสารของเพชรเพชรเนี่ยก็คือจะเป็นเพชรเพชรแท้ๆเพชรบริสุทธิ์เนี่ยค่ะแต่ว่าจะนำมาบดบดบดให้ละเอียดเลยแล้วก็ใส่เข้าไปในตัวเซรั่มเพื่อที่ว่ามันจะได้ซึมเข้าสู่ผิวได้
อือฮึ เดี๋ยวนะแล้วเพชรมันจะไปช่วยเอออะไรยังไงกันหน้าเราเพราะว่าถามพูดถึงทองเนี่ยเราเคยได้ยินแล้วรู้
ยังไงอะ เออ
ค่ะ
แล้วมันเป็นเหมือนแบบอะคลีโอพัตราก็ใช้เอออะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ มีแร่โน่นนี่นั่นเข้าไป
ค่ะ
แต่เพชรนี่เพิ่งเคยได้ยิน
ใช่ค่ะก็คือถือว่าถือว่าเป็นอะไรที่ใหม่เหมือนกันนะคะก็คืออย่างเพชรเนี่ยก็คือเขาบอกว่าเพชรเนี่ยค่ะก็จะเป็นสารที่บริสุทธิ์มาก
อืม ค่ะ
แล้วก็เมื่อเราบดให้ละเอียดแล้วเราเอาเอาไปทาบนผิวแล้วเนี่ยพอมันซึมเข้าไปเนี่ยนะคะ
อืม อืม จ้ะ
ในตัวของเพชรเองเนี่ยเขาจะ
ค่ะ
อืม
มีแร่ธาตุมีสารอาหารอยู่หลายอย่าง
อืม
อืม
ก็จะเข้าไปบำรุงผิวหน้าด้วยช่วยให้ผิวสว่างกระจ่างใสขึ้นกระฝ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะคอยเหมือนกับว่าช่วยทำให้จางหายแล้วก็ผิวกระจ่างใสขึ้นด้วย
หืม อ๋อ
ใช่ค่ะ
เหรอมีมีสารสกัดอะไรยังไงบ้างเอ่ย
คือเน้นเป็นความกระจ่างใส
คือเขาเรียกว่าเป็นสารเรียกชื่อว่าเป็นสารเซลูตินนะคะ
เซรู
ค่ะ
สารเซลูตินเนี่ยค่ะจะช่วยบำรุงผิวหน้าเรา
ติน
อ๋อที่มีอยู่ในเพชร
อื
มีอยู่ในเพชรค่ะ
ม
เหรอ
ตามอนูของเพชรต่างๆใช่ค่ะ
โอ้เหรอ อุ๊ยตายแล้ว
ไหนไหนขอขอดูหน่อยได้ไหมอะว่า
เอออยากรู้
ได้ค่ะ
มันจะเป็นยังไงอะ
ว่าเนื้อเป็นยังไงอ่ะ
เนื้อเป็นยังไงใช่ไหมคะ
เอออ่ะ
อันนี้เปล่าอันนี้อันเนี้ย
อันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้จะไม่ใช่อันนี้
นี่นี่อันนี้อันนี้ อันนั้นเขามีเหมือนกันมีคู่แข่งเหมือนกัน
อุ้ยตาย อ๋อเหรอเหรอเหรอ
แต่แบบว่าความเข้มข้นไม่เท่ากันใช่ไหม
ใช่ค่ะก็อย่างในกล่องนี้ก็จะมีสองหลอดนะคะก็จะแบ่งเพื่อที่ว่าเวลาใช้ก็คือจะได้ไม่เขาเรียกว่าเปิดใช้ทีละอันเพราะว่า
จ้ะ
อืม
ถ้าเราเปิดเยอะๆเนี่ยเวลาผ่านไปมันก็จะคุณภาพมันจะลดลง
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
นี่นะคะก็จะลองเทสดูก็
ไหนฟังดูดิ
เป็นเนื้อเซรั่มอย่างนี้นะคะ
เอ๊ะ เอ๊ะอ๋อนี่เขามีประกาย
มีประกายด้วยใช่ไหมคะ
หรอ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 
เขามีประกายพี่เอ
จะมีเพชรปนอยู่
ที่เห็นแล้วเป็นประกายนี่คือเป็นเพชรเหรอ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมจะเห็นไหมอ่ะ
ดูพวกเราบ้าเพชรกันมากเลยนะ
เนี่ยเนี่ยมันจะแวววาวเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหม
แวบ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 ไม่แต่ตัวเนื้อครีมเองก็เข้มข้นเนาะมันเป็นเป็นเซรั่มที่เข้มข้นมาก
ใช่ค่ะเป็น
จริง
เนาะ
ใช่ค่ะ เป็นเซรั่มที่เข้มข้น
เดี๋ยวนะพูดมาตั้งนานชื่ออะไรจ๊ะ
คุณพี่
ตัวนี้ชื่ออะไรจ๊ะ
เออจริง
ชื่อว่า Niran Diamond Plus
plus Serum
Serum ค่ะ
อ๋อ
Niran Diamond Plus Serum เนาะ
แต่ชื่อ
เออ
เฮ้ยแต่ก็ซึมเร็วนี่แต่มันวิ้งวิ้งเนาะ
ยาวนิดนึงนะคะ ใช่ค่ะ ก็คือจะสังเกตได้ว่าจริงๆเนี่ยบางตัวเนี่ยเวลาเราทาไปแล้วอะค่ะ
เออ
เราจะรู้สึกว่ามันเหนียวเหนียวมันจะเหมือนมันจะเคลือบเคลือบ
อืม
อืมอืมอืม
อยู่บนผิวหน้าใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้เนี่ยเซรั่มเนี่ยที่ฟังชอบก็คือสังเกตว่าพอทาปั๊บเนี่ยเราจะรู้สึกว่า
หายไปเลยเนาะ
เออหายไปใช
มันซึมเข้าไปในผิว
่
คือมันดูเข้มข้นนะแต่ทาไปแป๊บหนึ่งมันมันหายไปอยู่ในเออมันซึมไปเลยอะ
มันซึมใช่ค่ะ
หรือผิวเราต้องการมันมากหรือผิวเราต้องการความชุ่มชื้นมาก
ถูก ถูก <laughs>
คือแบบเหมือนดินที่แห้งอ่ะแล้วรดน้ำปุ๊บแล้วซึมเลยอ่ะ
เฮ้ยแล้วบอกว่าไม่ใช่แค่เพชรนะมีสารสกัดจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม
ใช่ค่ะตัวนี้ก็
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ตัวนี้เนี่ยเอ่อมีชื่อเรียกว่า Life Cell ก็คือก็คือในตัวในส่วนของเซรั่มตัวนี้นะคะ
จ้ะ
ก็จะมีในส่วนของส่วนผสมก็คือเพชร
ค่ะ
อืม
มีเพชรแล้วก็มี ตัวเก่งอีกตัวหนึ่งก็คือ Life Cell แล้วก็มีวิตามินซี
อืม คือไงเซลล์ที่มีชีวิตอย่างเงี้ยเหรอ
Life Cell เนี่ยเขาเรียกว่า Life Cell แต่ว่าก็น่าจะเป็นเซลล์ที่มีชีวิต
อืม ที่แบบเหมือนกับมาช่วยกระตุ้นให้เซลล์เราแบบเหมือนมีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง
ก็คือ ใช่ค่ะ คือ Life Cell
อืม
เงี้ยเหรอ
เนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นสารสกัดที่มาจากกระดูกอ่อนกระดูกกระดูกอ่อน
กระดูกอ่อน
ของปลาฉลาม
ของปลาฉลาม
อืม
แล้วก็มาสกัดเป็น Life Cell
อื
Life Cell เนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพในการทำงานก็เช่นแบบว่าเป็นเซลล์ที่เข้าไปเพื่อขจัดเซลล์ผิวเก่าออก
ม อ
ค่ะ
เปลี่ยนเซลล์ผิวใหืม่
ม
แล้วก็ทำให้ผิวเราเนี่ยสร้างเซลล์ผิวใหม่ขึ้นมาทำให้ผิวเราดูกระจ่างใสขึ้นอ่อนวัยขึ้นเนี้ยค่ะ
อ๋อ อืม ค่ะ อ๋อ
นี่เราใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายไหม
ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยค่ะแนะนำฟังว่าครีมตัวนี้คือคุณผู้ชายก็น่าจะชอบตรงที่ว่ามันไม่เหนียวเหนอะหนะใช่ไหมคะเพราะ
เนอะ อืมทา
ค่ะ
ว่าถ้า
ง่าย
อืมไม่มันเนาะ
ทาแล้วเหนียวเหนียวเนี่ยเราก็รู้สึกแบบไม่สบายหน้า
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าประสิทธิภาพของของเอ่อเซรั่มตัวนี้นะคะเขาบอกว่าใช้ในคุณผู้หญิงเนี่ยจะได้ผลมากกว่าคุณผู้ชายถึงหกเท่า
เฮ้ย
เหรอทำไมอ่ะ
จริงเพราะว่าอาจจะเป็นเพชรด้วยมั้งคะแล้วก็อาจจะมี Life Cell ซึ่งอาจจะเข้ากับฮอร์โมนผู้หญิงผิวผู้หญิงด้วย
อืม อ
อ๋
มากกว่า
ืม
แต่คุณผู้ชายเองก็น่าจะชอบในเรื่องของการที่เอ่อ
อ
เรียกว่าซึมเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เนอะแล้วก็ช่วยให้ผิวกระจ่างใสเลยเพราะว่าด้วยตัวเนื้อเขาก็จะมีวิ้งวิ้ง
อืม อืม
ใช่ค่ะ
นิดนิดอยู่แล้วเนาะ
จริงๆทาแบบก่อนแต่งหน้าเนาะเหมือนเป็น primer อะแล้วมีวิ้งวิ้งอะ
ใช่
เออ
มาแต่เซรั่มเขาให้ทาก่อนโลชั่นไม่ใช่เหรอ
ก็ไม่อ้าวแต่ก่อนที่จะต้องแต่งหน้ามันก็ต้องบำรุงก่อนไงทำความสะอาดบำรุงแล้วก็ค่อยแต่งถึงจะแบบผิว
อ๋อทาเซรั่มอีกทีนึงเงี้ยเหรอ อ๋อวิงได้
เปล่งปลั่งเออ
อันนี้ฟางใช้มาเท่าไหร่แล้วแบบว่าจากปัญหาเคยมีปัญหาผิวพรรณแล้วแบบมันพัฒนายังไงบ้าง
ก็จริงๆปกติฟางเป็นคนที่จะมีเขาเรียกว่าจุดด่างดำเยอะอะค่ะเพราะว่าเราตากแดดใช่ไหมคะแล้วก็บางครั้งเราต้องออกไปทำงานตากแดดบ้างแล้วก็ทากันแดดบางทีมันก็ไม่เพียงพอ
อืม
อันนี้ฟางใช้มาประมาณสองเดือนแล้วค่ะแต่ว่าจริงๆเลยเนี่ยตั้งแต่แรกก็คือจริงๆเมื่อก่อนเนี่ยใช้อีกตัวหนึ่งก็จะมีคล้ายๆกันนี่แหละค่ะแล้ว
อืม ค่ะ
อือหือ
ก็เผอิญว่าเพื่อนฟางเขาไปเที่ยวต่างประเทศมาแล้วเขาก็เจอตัวนี้เขาก็เลยซื้อมาฝาก
อืม
อืม
เราให้
อ๋
อ
เราลองใช้
ืม
อ
แล้วปรากฏว่าพอใช้ไปจริงๆเห็นผลตั้งแต่สัป เจ็ดวันแรกคือสัปดาห์แรกเลย
ฮ่าผิวจะเป็นยังไงอะ
ก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าผิวเราจะเริ่มตึงขึ้นและตรงร่องริ้วรอยเนี่ยค่ะก็จะเหมือนเหมือนมันจะตึงขึ้นมันจะเหมือนร่องมันจะตื้นขึ้นนะคะ
ค่ะ อ่า
แล้วก็ในส่วนของเอ่อพวกตามจุดฝ้ากระต่างๆก็คือมีความรู้สึกว่ามันจางลงผิวหน้าเราก็
อืม
อืม
กระจ่างใสขึ้นแต่ฟังว่าถ้าอยากจะให้เห็นผลแบบว่าเต็มร้อยอะนะคะแบบเอ่อเห็นเลยว่ามันเปลี่ยนชัดเจนเนี่
ค่ะ
อืม
ยฟังว่าต้องหนึ่งเดือน
อ๋
หนึ่งเดือนค่ะ
อืม
อจะเห็นผล
ซึ่งขวดหนึ่งก็ใช้ได้เป็นเดือนอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะก็คือเซตนี้ก็คือหนึ่งกล่องก็คือใช้ได้หนึ่งเดือนพอดีค่ะ
อื
อ๋อ ก็จะเห็นผลทันตาเลย
ม แล้วเราใช้กับครีม สมมติเรามีครีมทาหน้าอยู่แล้ว อันนี้เป็นเซรั่มที่ไปเสริมได้ไหม
ค่ะ
หรือว่าเป็นใช้เฉพาะตัวนี้เป็นเป็น
ได้ค่ะ
moisture ไปด้วยเลย
เออฟังว่าได้ทั้งสองตัวนะคะคือถ้าใครแบบว่าขี้เกียจหน่อย
ค่ะ
<laughs> ก็อาจจะใช้ตัวนี้ตัวเดียวได้
อ่า
อ๋อ ก็ได้เหมือนกัน
แต่ว่าถ้าขยันนะคะก็คือฟังแนะนำว่าให้เราลงเซรั่มก่อนนะคะแล้วเราก็ค่อยลงครีมบำรุงที่เรามีอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
อืม
ตามก็
แล้ว
ก็ได้เหมือน
จะช่วยขึ้น
ต้องยังไง เช้าเย็น
กัน
ค่ะ
หรือยังไงจ๊ะ
ใช่ค่ะพี่เอใช้เช้าเย็นได้เลย
เช้าเย็น
เออ
ค่ะ
อืม
แต่หลายๆคนบอกว่ามีทั้งเพชร มีทั้งกระดูกอ่อนปลาฉลาม
จะแพงไหมนะ เนาะ
พี่นี่รู้ใจน้องมาก
แหมน้องงกไงพี่รู้ เออ นั่นดีแล้วแพงไหมอะแต่ว่าแพงไม่แพงไม่รู้มารายการเราต้องมีโปรโมชั่นนะ
ค่ะ อ่าถูก
ใช่ไหม
เออ
ใช่ค่ะมีโปรโมชั่นนะคะก็คือจริงๆเซรั่มตัวนี้นะคะ
เออ
ค่ะ
ก็คือโปรโมชั่นปกติแล้วเนี่ยจะขายอยู่ที่ราคา สี่พันเก้าร้อย บาทแต่ว่าลดพิเศษเหลือ
อืม
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ฟัง เอาน่ะ พี่น้องกันมาเนี่ยมาเจอกัน
<laughs>
นะถั่วถั่ว
เนี่ยไม่ได้เจอเจอกัน
ใช่
นะถั่วถั่ว
ไม่ยังไม่ยังไม่
ง่ายๆนะ
งี้
จบค่ะก็คือแต่มาพิเศษรายการนี้นะคะก็มีราคาโปรโมชั่นมาให้อีก
เออ เออ อืม
อ่า
ลดกว่านี้อีกก็คือห้าสิบ
อืม
สายแรกที่โทรเข้ามานะคะ
ค่ะ
อืม
ก็จะได้ซื้อครีมในราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
อ๋อ
ฮะ
แล้วก็ยังแถมโฟมล้างหน้าอีก
แถมอีก
เฮ้ย
เดี๋ยวนะจากสี่พัน
พี่ก็แค่พูดไป
สี่พันเก้าร้อย
สี่พัน
สี่พัน
บาท
เก้า
เก้ามาเหลือพันเก้าเก้าสิบแล้วแถมโฟม
แถมโฟมล้างหน้าอีกโหพี่ก็แค่แบบแยบแยบไปอ่ะ
ห้าสิบสายแรกโทรด่วน
ไม่น่าเชื่อว่าฟางจะลดให้พี่ขนาดนี้
โทรมาเลยอ่ะ
แต่ก็ลดนะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองจาก สี่พันเก้าร้อยเก้า
เออ
สี่พันเก้าร้อย
สวยกันไปแบบเฮ้ยเป็นเพชรชนะ
ค่ะ
ต้อง แต่ต้องห้าสิบสายแรกนะคุณผู้ชม
จ๊ะทั้งเพชรทั้งฉลาม
ห้าสิบสายแรกนะคะ
อืม
โทรเลย เดี๋ยวนี้ หนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือ ศูนย์สอง สองสองศูนย์ สามพัน
อ่า
นะคะ
นะจะได้แบ่งกันสวยนะจ๊ะ ทั้งเพชรทั้งกระดูกปลาฉลามอุ้ยไม่แพงนะ
เนาะไม่แพง
วิตามินซี
โอ
เลยอ่ะแต่ต้อง
ด้วยใช่
้
ห้าสิบ สายแรกนะ เพราะว่าจะได้โฟมล้างหน้าแถมด้วย
อืม
แล้วก็ราคาพิเศษ
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ซื้อไปเลย ใช้เอง
อืม
ให้แฟนใช้ ให้แม่ใช้เอาเลย
เออถูกต้อง
เต็มที่จัดไป
นะคะ จริงๆ ซื้อมากกว่าหนึ่งเซตได้ใช่ไหม เพราะไหนๆกลัวกลัวราคาโปรโมชั่นนี้แบบว่ามีน้อยไง
ได้สิ ได้เขาบอกโอ้ยเหมาห้าสิบเลยก็ได้อย่างนี้
ได้ใช่ไหมโอเค เอาไปขายเปล่าห้าสิบกล่อง
<laughs>
นะ โอเค วันนี้ขอบคุณฟางด้วยนะคะขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ เวลาหมดแล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ